สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาเชิญชวนทุกท่านกราบไหว้ขอพรกับองค์เจ้าแม่กวนอิมในวันที่ สิบแปด กรกฎาคมนี้ ซึ่งเป็นวันสำคัญอีกหนึ่งวันของท่านนะคะ นั่นก็คือวันที่ท่านสำเร็จมรรคผลนั่นเองค่ะ ชุดไหว้ประกอบไปด้วยนี่เลยค่ะ พานดอกบัวพร้อมเต้าเงินเต้าทองที่เห็นอยู่ตรงนี้เป็นดอกบัวสดนะคะ และก็มีเทียนดอกบัวคู่แบบนี้หนึ่งเซตนะคะ เซตเล็กนี้ในราคา แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท สำหรับเซตใหญ่นะคะ เราจะเพิ่มพานดอกบัวพร้อมกับเต้าเงินเต้าทองแบบนี้อีกหนึ่งอันถือว่าเป็นการถวายหนึ่งคู่ให้กับเจ้าแม่กวนอิมของเรานะคะ ในราคาพิเศษเพียง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น สำหรับปีนี้นะคะทางร้านจัดไหว้ที่ศาลเจ้าเกียวอันเกงนะคะ ซึ่งเป็นศาลเจ้าเก่าแก่มากๆของเจ้าแม่กวนอิมนะคะ มีประวัติยาวนานมากว่าร้อยกว่าปี จะบอกว่าเต้าเงินเต้าทองนี้พิเศษตรงไหนนะคะ เต้าเงินเต้าทองนี้เนื่องจากสถานการณ์โควิดเนาะ ก็จะมีอาม่าท่านหนึ่งนะคะ ท่านก็นั่งอยู่บ้านอยู่แล้ว โดยที่แบบแก้อาการอัลไซเมอร์นะคะ ไม่ได้นั่งอยู่เฉยๆ อาม่านี่เป็นแรงบันดาลใจมากเลย อาม่ามีอายุ หนึ่งร้อยห้า ปีแล้วนะคะ ทุกท่าน อาม่ามีอายุ หนึ่งร้อยห้า ปี นั่งดูข่าวดูทีวีไปนะคะ ท่านก็นั่งพับพับพับเป็นเต้าเงินเต้าทองนี้ ทางร้านจึงได้ร่วมกับอาม่านะคะนำที่อาม่าพับมาบูชาเหรียญนี้ในวันที่ สิบแปด กรกฎาคมนี้ด้วยนะคะ อาม่าเป็นแรงบันดาลใจมากเลยนะ อยู่โควิดอยู่บ้านแก้อัลไซเมอร์นะคะ อย่านิ่งดูดายนะคะ ทุกอย่างมีทางออกนะคะ ทุกท่าน ใครสนใจอย่าลืมนะคะ ชุดเล็ก แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ชุดใหญ่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท สนใจสั่งไหว้เองก็ได้นะคะ หรือจะให้ทางร้านจัดไหว้เหมือนทุกทีก็ได้เช่นกันเพียงแค่แจ้งชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดและคำอธิษฐานมาได้เลยค่ะ
สั่งจองล่วงหน้าได้แล้วนะคะวันนี้ที่ ไลน์ แอทไซน์ guanyinblessing ค่ะ